โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับตั้งขึ้นอยู่กับผมอีกครั้งนะครับดอยนะครับครับวันนี้ดอยก็จะมาอัปเดตนะครับหกตัวมาแรงประจำซีซั่นที่ สามสิบสาม ช่วงต้นซีซั่นกันนะครับว่ามีอะไรมาแรงกันบ้างนะครับในช่วงต้นซีซั่นนะก็จะเป็น patch ที่ตัวของโบวารอนเพิ่ง buff นะครับมาหลอกเพิ่ง rework แล้วก็มีตัวใหม่เข้าอย่างบิวโรเข้ามานะครับและนี่ก็คือ Ranktier อันปัจจุบันของดอยนะครับปรับเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เดือนหนึ่งนี้นะครับมีตัวมาใหม่อย่างบิวโรเนาะประมาณนี้นะครับโอเคมาดูดีกว่าหกตัวมาแรงในวันนี้มีตัวอะไรกันบ้างนะครับไปรับชมกันเลย อันดับหนึ่งครับตัวมาแรงตัวแรกในวันนี้นะครับก็คือตัวของโบบารอนนั่นเองนะครับหลังจากที่เราโดนแซวกันมานานมากสำหรับโบบารอนนะครับว่าเอ้ยเป็นไม้ช็อตยุงนะครับปัจจุบันเนี่ยก็ยังเป็นไม้ช็อตยุงอยู่นะครับแต่อันนี้เป็นไม้ช็อตยุงอัปเกรดนะครับเนื่องจากมีความสามารถในการ dash ที่ไวขึ้นมากนะ cooldown ที่หายไปจาก เจ็ดจุดห้า วิเนี่ยกลายเป็น ห้าจุดห้า วิเนี่ยมันไวมากเลยนะมันทำให้ตัวของโบบารอนเนี่ยโดดได้บ่อยขึ้นนะครับมันไม่ได้แค่เพิ่มความไวในการกระโดดนะครับมันเพิ่มความรัวแล้วก็ความแรงด้วยก็คือยิ่งโดดบ่อยก็ตี passive ได้บ่อยขึ้นโล่ที่มาก็ buff โล่มาให้โล่อึดขึ้นด้วยไม่ว่าจะเป็นทั้ง ulti แล้วก็ท่าหนึ่งนะหลักๆในปัจจุบันเนี่ยโบบารอนเนี่ยพอประมาณกลางเกมขึ้นไปเนี่ยมันก็สามารถอึดแล้วก็ทนสู้กับหลายๆตัวได้ค่อนข้างง่ายนะเวลาโบบารอนเปิด ulti ตอนนี้เนี่ยเหมือนหยาน late game เลยคือแบบเปิด ulti ปุ๊บใครยืนสู้ด้วยถ้าเกิดไม่ได้มีแผนการรับมือหรือตัวละครที่แก้ทางโบบารอนตรงๆพวก ดี พี เอส จัดๆอย่างเช่นคาเฟ่แวนอะไรเงี้ยยืนตีเนี่ยส่วนใหญ่ก็ burst โบบารอนไม่ได้ล้มง่ายๆนะครับมันค่อนข้างอึดมากด้วยการ คอมโบ พลังแฝงโล่นะกับอาเวทเป็นพายทั้งหลายนะไม่ว่าจะยืนเลนกดหัวร้อนหรือเล่นในป่าเนี่ยก็ถือว่าหนังเหนียวมากไม่ใช่ตัวที่ฆ่าง่ายๆเลยนะครับแล้วมันก็กระโดดได้รัวมากๆนะบอกเลยว่าตัวไหนช้าๆนะโอ้โหเดินไม่ถึงตัวโดนตียับยับนะครับหรือตัวไหนจ่าย damage ไม่ทันนะอาจจะโดนโบบารอนไขสวนก็เป็นไปได้นะเป็นตัวที่ถือว่าปัจจุบันนี้ต้องออกตัดเลือดสู้นะมันรีเลือดหนักมากๆสำหรับโบบารอนดอยมองว่าตอนนี้สำหรับโบบารอนเนี่ยถือเป็นตัว meta นะครับดอยมองว่ามันเล่นได้ค่อนข้างเยอะแล้วถึงแม้ว่าตอนนี้ดอยจะให้ไว้แค่ rank S เฉยๆเนี่ยแต่ปัจจุบันเนี่ยเจอค่อนข้างบ่อยแล้วเล่นวันสิบตาแล้วว่าเจอ หกเจ็ด ตาได้อยู่นะคือมันเจอบ่อยมากไม่ว่าจะยังไงก็คือจะมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งหยิบมาเล่นนะครับแล้วก็มันเล่นได้ค่อนข้างดีในหลายตำแหน่งเล่น off ก็ได้นะเจอได้หมดนะชนะทางเยน่านะชนะทางฟอร์เรนก็ไม่ได้แพ้หนักขนาดนั้นนะครับแล้วก็เล่นในป่าเนี่ยก็สู้กับป่า meta ได้หลายตัวนะอาจจะไม่ได้ชนะทางป่า meta หลายหลายตัวแต่ว่าใน teamfight อะไรเงี้ยค่อนข้างเก่งแล้วก็เป็นตัวที่แบบสู้ใน teamfight ค่อนข้างดีเนาะความไวในการฟาร์มก็อยู่ในระดับค่อนข้างสูงนะครับปัจจุบันถือเป็นตัวที่ดอยมองว่า meta แหละ late game ก็ถือเป็นตัวที่ scaling ดีด้วยนะครับประมาณนี้สำหรับ patch นี้ก็ดอยมองว่าโบบารอนเนี่ยมาแล้วเป็นไม้ช็อตยุงอัปเกรดที่อึดขึ้นมากๆนะครับแล้วก็เอาไวขึ้นมากๆนะดอยมองว่า patch นี้เก่งแน่นอนนะสำหรับโบบารอนนะใครที่หาตัวเล่นกันนะครับก็ไปลองเล่นกันได้สำหรับโบบารอนอัปเกรดนะครับใน patch นี้นะครับตัวต่อมาให้เราจะพูดถึงนะก็คือตัวของบิลโลนั่นเองนะครับบิลโลเนี่ยดอยให้ไว้ที่ rank A นะครับในตัวของ jungle มาใหม่อันนี้เราขอพูดถึงจุดเด่นของบิลโลกันก่อนนะครับบิลโลเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเป็นฮีโร่ที่ดอยมองว่าแข็งแกร่งที่สุดเลเวลสองนะครับยิ่งกว่าอาร์อีกนะเลเวลสองนี่ดอยให้เก่งที่สุดแล้วคือถ้าเกิดเจอใครไป invade ไป gank กันกลางแม่น้ำเนี่ยหรือทะเลาะกันช่วงต้นเกมเนี่ยดอยให้เป็นตัวที่เก่งที่สุดและเก่งกว่าฟอร์เรนด้วยซ้ำดอยว่ามัน run ได้ค่อนข้างเร็วกว่าแล้วก็ไม่มีเงื่อนไขอะไรซับซ้อนนะขอแค่สองโดนแล้วได้ตีไปเรื่อยนะต้นเกมนี่เอาตายหมดวงได้นะครับในช่วงต้นเกมเนี่ยถือว่า damage ของบิวโลเนี่ยแรงมากแล้วก็ cooldown run ไว โคตรๆเหมือนฟอร์เรนลำ cooldown สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยในช่วงต้นเกมคือแบบมี buff ฟ้าเดียวนี่คือแบบหนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ได้สบายๆนะคือตัวมันเวอร์มากช่วงต้นเกมย้ำว่าช่วงต้นเกมบวกกับ skill ต่างๆมันเนี่ยค่อนข้างใช้งานง่ายนะเป็นตัวที่จริงๆไม่ต้องซับซ้อนในการฝึกเล่นนะครับแบบดอยให้วงสีเขียวเลยคือมันแบบเล่นง่ายสองตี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 สองตีตีตีถ้าเกิดจังหวะดีก็ลากฝั่งออกมาสู้นะครับอะไรอย่างนี้หรือบางจังหวะก็ ulti แล้วก็ลากเขามาเลยก็ได้แล้วแต่เล่นได้ค่อนข้างหลากหลายข้อเสียหลักๆเลยของบิโลนะครับคือตัวมันอาจจะเป็นตัวที่ต้องเข้าไปกลาง fight นะครับถ้าออก damage เยอะ scaling ไม่ค่อยดีมากนะหมายถึงว่าตัวมันออก damage อะ full full เลย damage ก็ยังไม่ได้แรงเท่านาคอสหรืออ้อยในช่วง late game เลยครับคือแบบมันไม่ได้เทียบได้ขนาดนั้นคือ damage มันจะ drop กว่านาคอสนิดหน่อยแต่ว่ามันเน้นเรื่อยๆมากกว่านะครับเพราะงั้นมันทำให้ late game เนี่ยตัวของบิโลเนี่ยเล่นยากขึ้นเรื่อยๆนะแล้วก็เป็นตัวที่ไม่ได้มีอมตะแล้วก็ไม่มีการ damage ติดตัวด้วยเพราะงั้นถ้าเปรียบเทียบกับพวกหยานหรือว่าฟอร์เรนอะไรเงี้ยมันก็จะเล่นยากกว่าค่อนข้างเยอะตัวมันเป็นตัวที่ต้องเข้าไปแน่เพราะงั้นแน่นอนว่าใน fight ยังไงก็ต้องรับ damage นะเพราะงั้นถ้าเกิดไม่ได้ลากมาสู้ในตำแหน่งที่ชอบหรือเจอตัวที่กำลังดวลแล้วชอบเนี่ยยังไงก็เสียเลือดแบบเลือดไหลเป็นน้ำแน่นอนไอเทม core หลักของมันเลยก็จะเป็นดาบวีคเนาะถ้าไม่มีดาบวีคตัวมันที่เข้า fight ไม่ได้เลยนะครับถือเป็นตัวที่บางมากๆทำให้ดอยมองว่ามันจัดอยู่ใน rank A เนาะคือถ้าเกิดมันเล่นกับทีมแล้วมันเป็นตัวแบบเออมาปิด fight รอ last shot ในจังหวะที่ฝั่งเลือดต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ตัวมันโหดเหมือนกันนะครับเพราะมันไหลไวแล้วมันก็เอาตัวรอดเก่งระดับหนึ่งแต่ว่ามันไม่ได้สามารถโกงถึงขั้นแบบว่าเล่นเหมือนอ้อยหรือคีล่าที่จะโดดมั่วๆเข้าไปแล้วก็จะทำการอมตะแล้วก็หนีออกมาได้เหมือนตัวอื่นๆหรือแบบเอเลนดอร์หรือนาคอที่เข้าออกไวๆมันได้มีแบบลูกเล่นอะไรพวกนั้นเท่าไหร่นะทำให้ตัวของบิโลเนี่ยได้จัดไว้ให้แค่ rank A เนาะคือถ้าเกิดเราเล่นแล้วมันเข้าใจเนี่ยดีไม่ดีเนี่ยตัวมันก็เก่งนะแต่ว่ามันยังมีเงื่อนไขในการใช้ที่ค่อนข้างเยอะต้องดูว่าแพ้ตัวอะไรบ้างอย่างหลักๆเลยไม่ชอบตัวที่เก่งระยะใกล้มากๆอย่างเช่นเจอฉีเงี้ยแดกค่อยฟันฉีอาจจะติดกำแพงได้ไม่ยากนะเพราะว่าเราฟันยังไงเราก็แนบตัวเนาะหรือเจอเทนเงี้ยลองนึกภาพเราฟันซ้ายฟันขวาแต่ถ้าเกิดอยู่เทนมันไถถูกจังหวะขึ้นมาเจ๊งนะครับตัวเราก็ไม่ได้อึดอะไรมากด้วยเพราะงั้นโดนไถทีนึงหรือโดนซีซีหนักๆทีนึงก็อาจจะถึงขั้นตายได้เลยนะถ้าเปรียบเทียบกับตัวอื่นที่เขาเข้า fight แล้วเขามีอมตะเขามีการซีซีอะไรอย่างงี้ตัวของบิโลไม่ได้มีอะไรพวกนั้นนะครับก็ทำให้อยู่ได้แค่ rank A นะสำหรับตัวของบิโลนะครับต่อมาครับดอยจะพาพูดถึงตัวมาแรงตัวที่สามนะครับอย่างมาล็อกนะครับมาล็อกเนี่ยดอยอาจจะยังไม่ได้ test มากนะแต่ดอย test มาหลายรอบแล้วใน offlane นะครับดอยรู้สึกว่าโรมมิ่งมันยังเล่นยากกว่าเดิมนะในตำแหน่งของโรมมิ่งนะสำหรับมาล็อกดอยเลยให้ไว้ที่ rank A ไปปลายนะสำหรับมาล็อกในตำแหน่งของ offlane นะถามว่าตัวมันเก่งขึ้นหรืออ่อนลงยังไงอ่ะดอยขอพูดในจุดที่มันเก่งขึ้นก่อนจุดที่มันเก่งขึ้นนะครับก็คือท่าสองท่าสองของมันเนี่ยเวลาใช้แล้วเนี่ยมันสามารถรีเลือดได้นะครับก็คือทำให้มันยืนเลนได้ง่ายมากขึ้นแบบปกติมาล็อกเนี่ยถ้าเกิดโดนตอดเนี่ยปุ๊บไม่มีรีเลือดไม่มีสร้อยเขียวนะยังไงก็ต้องกลับบ้านนะครับมันรีเลือดเองไม่ได้แล้วจะให้ดูดหรือปาดอะไรเงี้ยมันก็รีเลือดไม่ค่อยดีใช่ไหมแต่ patch นี้เนี่ยเวลาเราใช้ท่าสองเนี่ยแล้วเราได้โล่เกินมาเนี่ยอีกฝั่งไม่ตีเราเนี่ยเราก็ได้เป็นเลือดแทนนะครับอาจจะไม่เยอะมากแต่ระยะยาวมันทำให้เรายืนเลนได้ง่ายมากขึ้นนะครับในส่วนของ ulti ที่อัปเกรดมาใหม่เนี่ยถือว่าโกงมากนะในเรื่องของการ fight บางคนอาจจะคิดว่าเอ้ยพี่มันก็เหมือนเดิมนี่ damage ก็เท่าเดิมแต่จุดที่เปลี่ยนคือเวลาปาดด้วยท่าอัปเกรดในสมัยนี้เนี่ยมันจะเป็นการรีเลือด ห้าเปอร์เซ็นต์แทนเพราะงั้นมันค่อนข้างรีเลือดได้ชัดเจนมากขึ้นแถมเล่นสายแทงได้ด้วยนะครับเพราะงั้นมันก็จะอึดมากเวลาอยู่ในวงเวลาอยู่ในวงเนี่ยได้ทั้งเกราะมากขึ้นกันเวทมากขึ้นนะครับบวกกับใครอ่ะที่เดินเข้าหรือออกวงเนี่ยตัวของมาหลอกเนี่ยจะได้เลือด ห้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะก็คือพูดง่ายๆคือใครที่เข้าออก fight เนี่ยมาล็อกก็จะอึดขึ้นด้วยนะครับแม่มันก็เป็นข้อดีนะครับแถมเข้ามาในวงเป็นขอบชีสเนาะเข้ามาก็โดน slow ด้วยพูดง่ายๆคือใครที่สู้กับมาล็อกในวงเนี่ยคือแบบไม่ได้โดนกดลงง่ายๆแน่นอนนะถึงแม้จะออก full damage นะฮะแต่ข้อเสียมันมาชัดๆเลยข้อเสียครับ skill หนึ่งของมาล็อกนะถ้าปาดว่าวนะครับก็จะไม่ได้ stack และข้อเสียที่สองครับมาล็อกไม่สามารถใช้ท่าสองในการดูด stack ได้แล้วเวลาจะใช้ ulti ให้ติด stack เนี่ยก็จะต้องมาจากการที่เราปาดท่าแรกให้โดนก่อนนะครับหรือว่าถ้าเกิดท่าหนึ่งเราปาดพลาดเสีย stack ทันทีนะครับเพราะงั้นเรียกว่าเป็นตัวที่เล่นยากมากขึ้นนะถ้าถามดอยเราจำเป็นต้องปาดให้โดนก่อนทีนึงเพื่อจะเริ่มตัวเก่งมากขึ้นถึงการปาดเราจะแถมจอเกาะเปอร์เซ็นต์มาให้แต่จริงๆมันก็เน้นให้เราปาดให้โดนทุกครั้งนะครับมันจะยากมากขึ้นตรงนี้นะครับในการปาดให้โดนทุกครั้งแต่ดอยมองว่าถ้าเกิดเราอยู่ใน team fight หรือว่าเจอกับตัวละครที่ค่อนข้างจะรับปาดได้ง่ายอย่างเช่นเราเจอแท้งช้าๆเจอสกัดเจออะไรเงี้ยโอกาสที่เราปาดโดนมันก็จะเยอะอยู่แล้วนะครับเพราะงั้นตัวของมาหลอกเนี่ยดอยว่ามันขึ้นอยู่กับ draft มากกว่าว่า draft มาเจอตัวอะไรแต่ถ้าถามดอยคือถ้าเกิดหยิบมาใช้ในชาทั่วไปเนี่ยอาจจะไม่ดีมากแต่ถ้าสมมติเรา draft มาสมมติเราเจอแบบโอเมนเจอเจออะไรแบบช้าๆเลยที่เขาแบบดวลกับเราแน่ๆไบรอนอะไรเงี้ยที่แบบยังไงก็โดนกับเราอะไรเงี้ยเราหยิบมาหลอกมาเงี้ยต่อให้จะโดน skill อะไรสวนมา ulti สวนไปดอยว่ามันก็แข็งแรงค่อนข้างเยอะนะไม่โดนฆ่าง่ายๆแน่ๆนะเพราะตัวนี้บอกเลยว่าหนังเหนียวเป็นพิเศษนะบาล็อกเวอร์ชันนี้ก็ถือเป็นตัวที่เปิด fight ทั้ง team fight ได้ดีมากเวลาเหยียบ ulti เข้าไปเนี่ยใครที่อยู่ในวงเนี่ยก็คือสู้กับมาล็อกยากมากนะเพราะว่ามันมาล็อกได้เกาะเยอะนะครับปาดก็ได้รีเปอร์เซ็นต์เลือดเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย damage ก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างสูงอาจจะไม่ได้สูงเวอร์เหมือนเมื่อก่อนนะครับแต่ว่ายังถือว่าสูงมากอยู่ดีถ้าเล่นเป็นแบบดาบวิกชิ้นหนึ่งดาบแดงชิ้นหนึ่งแล้วก็ของแทงล้วนเนี่ยดอยมองว่าตอนนี้มาล็อกก็ยังแข็งแกร่งอยู่นะครับถ้าในกรณีที่มันเจอตัวที่มันชอบเนาะประมาณนี้นะครับปัจจุบันดอยให้ไว้ที่ rank A ปลายๆนะสับมาล็อกนะครับโอเคมาถึงตัวที่สี่กันบ้างนะครับอย่างตัวของไฮยาเตะครับไฮยาเตะถึงแม้ว่าปัจจุบันเนี่ยดอยจะให้อยู่ที่ rank A บวกนะครับ double A ก็ยังเป็นตัวที่เก่งมากๆด้วยความที่ meta นี้เนี่ยตัวโกงๆหลายๆตัวที่โผล่เข้ามาใน meta เนี่ยไม่ชอบไฮยาเตะนะครับไม่ว่าจะเป็นมาจ้าเอยโบบารอนเอยหรือจะเป็นแบบฟอร์เรนก็ตามคือหลายๆตัวที่เป็นตัวแบบ top tier ที่อันตรายอันตรายเนี่ยไฮยาเตะสามารถแก้ทางได้ค่อนข้างเยอะนะไฮยาเตะนี่คือจบงานได้หมดนะครับก็คือเป็นตัวหนึ่งที่เหมือนกันที่ไม่ค่อยแพ้อะไรพวกนี้นะครับเพราะงั้นเป็น draft ลับๆเหมือนกันที่ดอยว่าสมัยนี้ต้องบอกว่าโรมมิ่งสายแทงโผล่มาเยอะด้วยเพราะงั้นบวกกับ offlane แปลกๆที่แพ้ตัวใครๆเนี่ยก็โผล่มาเยอะเหมือนกันทำให้ตอนนี้ไฮเตะแอบเป็นม้ามืดเหมือนกันนะครับดอยรู้สึกว่ามันเป็นตัวที่โจ๊กเกอร์ก็โดนแบนบ่อยนะครับทำให้แบบไฮเตะมันก็มีโอกาสได้เล่นมากขึ้นเฟนิกอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ชนะทางไฮเตะนักไฮเตะก็โดดหลบค่อนข้างง่ายนะ patch นี้ดอยเลยมองว่าไฮเตะเนี่ยแอบเป็นตัวม้ามืดที่ใช้งานได้ค่อนข้างหลากหลายนะแล้วก็เจอได้ค่อนข้างหลาย comp นะก็เป็นตัวหนึ่งเหมือนกันที่ดอยมองว่ามันสู้ง่ายนะบวกกับสมัยนี้มีคอมโบไฮเตะกับเดสอีกนะครับจริงๆมันก็รอมีเกาะ stun เข้าดอยว่าไฮเตะอาจจะโกงขึ้นนะแต่ตอนนี้แค่ไฮเตะกับเดสเฉยๆนะก็สามารถละลายแท้งหรือ fighter บางตัวได้ง่ายๆโดยการที่ปาโดนนิดนึงแล้วก็เอ่อ ulti เข้าไปกด stun ซ้ำส่วนใหญ่ก็เกือบจะตายหมดแล้วนะเป็นคอมโบที่ค่อนข้างง่ายนะประมาณนี้นะสำหรับตัวที่สี่นะอย่างไฮยาเตะนะครับมาที่ตัวที่ห้ากันบ้างนะดอยขอพูดถึงตัวของมาจ้ากันบ้างนะฮะมาจ้าเนี่ยโดนลด tier นะครับลงมาจาก triple S นะเหลือแค่ double S เท่านั้นนะครับถามว่าทำไมก็คือด้วยความที่สมัยนี้เนี่ยก็ หลังจากที่เราเริ่มรู้จักตัวของมาจ้ามากขึ้นเนี่ยตัวมันโดนแก้ทางได้ง่ายมากขึ้นนะถ้าเปรียบเทียบกับเมื่อก่อนที่เขาไม่รู้เนี่ยแล้วเข้ามาสู้กับมาจ้าเนี่ยปัจจุบันเนี่ยคนเริ่มรู้จักว่ามาจ้ามันเก่งยังไงมากขึ้นก็เลยเริ่มแก้ทางกันเป็นมากขึ้นนะฮะเพราะงั้นมันก็จะไม่ได้เฮี้ยนมากเท่าไหร่สำหรับมาจ้าแต่ว่าด้วยความที่มันก็ยังโกงอยู่ดีใน scaling ที่ดี แล้วก็ ulti ที่ cooldown ไวมากที่เป็นอมตะถึงสองวินะ cooldown แค่ประมาณสิบสองวิถ้า cooldown เต็มนะมี skill mobility แบบมูลาดนะ warp เงาได้ skill สองดูด stack ค่อนข้างเวอร์นะครับแล้วก็ยัง solo god ได้ด้วยคือตัวมันค่อนข้างยังเก่งมากๆใน skill ต่างๆที่มันมีติดตัวนะครับแล้วก็ damage ค่อนข้างดีค่ายากมากๆนะบวกกับตัวมันเป็นตัวใช้โล่ได้ด้วยนะครับคือแบบมีอมตะเยอะมี mobility ที่ดีแล้วก็ damage ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ปานกลางอีกนะครับก็เลยเป็นตัวหนึ่งที่ดอยมองว่าก็ถือเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆไม่ว่าจะเล่น flex ไป jungle flex ไป offlane ดีไม่ดี patch นี้เล่น carry ได้ด้วยนะครับเจอแบบโจ๊กเกอร์อะไรเงี้ยถือว่าชนะทางขาดๆนะเป็นตัวหนึ่งเหมือนกันที่ดอยมองว่า meta นะครับ meta มากๆกันตอนนี้คือถ้าหลุดมาดอยว่ามันหยิบไปเล่นเลนไหนก็ได้กลางก็ยังเล่นพอเล่นได้เลยนะครับเป็นตัวที่ฟาร์มไว invade ไวเข้าไปแทงก็ได้เล่นเป็นตัวระยะ full damage ก็ได้อีกนะครับมันเล่นได้หลายแบบมากๆสำหรับมาจ้าก็เป็นตัวหนึ่งกันที่ดอยนำนะครับไม่เล่นก็แบนนะครับประมาณนี้นะครับมาที่ตัวสุดท้ายเราจะพูดถึงในวันนี้นะครับก็คือตัวของเปต้านั่นเองนะครับมามืดของเราในวันนี้นะครับเปต้าในดอยก็เคยเห็นมาบางคนนะว่าพี่ทำไมตัวนี้มันมาแรงจังครับบางคนพูดถึงมันเยอะจังดอยจะอธิบายให้ฟังว่าเปต้ามันเก่งยังไงนะฮะอันนี้จากที่ดอยประสบพบเจอมาเองนะครับด้วยถามดอยเนี่ยตัวของเปต้าเนี่ยไม่ได้แข็งแกร่งมากในในส่วนของ skill หนึ่งนะ skill หนึ่งมันก็โอเคแหละ damage ตอนชาร์จไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันแบบเปิด ulti แบบชาร์จ auto หรือแบบยืนชาร์จเอง damage ก็อยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะครับเหมือนแรงเท่าประมาณ skill หนึ่งลิเลียนาโป๊กอะไรเงี้ยไม่ได้ต่างกันมากคล้ายๆกันแต่ว่าจุดเด่นของมันเลยมันอยู่ที่ cooldown ulti มันกับท่าสองท่าสองของเปต้าเนี่ยเป็นอะไรที่ชัดเจนมากๆว่าเรื่องความไวแล้วมันก็ผลักได้ด้วยถ้าเกิดอยู่ในมือของคนที่ใช้งานเก่งๆเนี่ยเวลาเจอกับ jungle top tier เนี่ยดอยว่าเปต้าเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ขัดแข้งขัดขาพวก jungle top tier ได้ดีมากด้วยความไวของมันแล้วก็ความถี่ที่มันสามารถไล่ได้นะครับเปต้าเนี่ยมันมี stun ถึงสองจังหวะนะถ้าเกิดเราไล่เก็บท่าสองไว้เนี่ยแล้วเราเปิด ulti อีกทีเนี่ยก็เหมือนไล่ stun ได้สองจังหวะเลยซึ่งมันน่ารำคาญมากๆนะดอยมองว่า jungle top tier หลายตัวไม่ว่าจะเป็นเอลดอร์นาคอสอ้อยคีล่าอะไรเงี้ยไม่ชอบมันนะครับบวกกับเปต้าเปิด ulti เนี่ยมันตี damage เป็นเวทได้ก็คือเป็นจังหวะ burst เล็กน้อยเวลา combo กับอ่าอโพดาบแซดอะไรเงี้ยช่วง late game เนี่ยเปต้ามันจะค่อนข้าง run ulti ประมาณ cooldown วันแปดวิมั้งหลังจาก ulti หมดนะเพราะงั้นมันก็จะไล่ ulti ได้บ่อยมากๆบวกกับพอมันไล่ ulti ได้บ่อยปุ๊บจังหวะที่มันแค่ขัดศัตรูนิดเดียวเนี่ยอาจจะสร้างความตายให้ศัตรูได้เลยหรือ poke ได้หนักมากๆนะครับมันก็เลยทำให้เปต้าเนี่ยค่อนข้างจะโซนได้ดีในช่วง late game นะฮะแต่มีข้อเสียหลักๆเลยนะเปต้าคือต้นเกมมันทำอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่ถ้าเปรียบเทียบกับ mage หลายๆตัวใน meta สมัยนี้อย่างอิกกี้ยูเอนะครับหรือจะเป็นลิเลน่าก็ตามเนี่ยเออมันค่อนข้างจะเกิดไวหรืออีกนิดอะไรเงี้ยมันเกิดไวมากมันจะแบบเอะมันเล่นได้เลยนะสำหรับเปต้าช่วงต้นเกมมันจะยังไม่ค่อยมีอภินิหารเท่าไหร่ช่วงต้นเกมมันจะต้องรอไอเทมอย่างดาบแซดมา โพมาอะไรอย่างเงี้ยมันถึงจะเริ่มแบบแข็งแกร่งมากขึ้นเวลาเปิด ulti นะครับแล้วดอยมองว่ามันก็จะอยู่ที่ skill play ด้วยนะครับถ้าหลักๆถ้าดอยเจอมาเนี่ยใครที่เล่นเปต้าได้เฉยๆเนี่ยก็ยังยังไม่ได้มีอภินิหารเท่าไหร่แต่พอเราเจอคนที่เล่นเปต้าเก่งๆเนี่ยที่แบบเขาสามารถ stun ได้แม่นๆเนี่ยก็บอกเลยเลยว่ามันทำให้ตัวของเอาเปต้าเนี่ยมันได้ฉายแสงนะครับสุดๆนะฮะก็อยู่ที่ดอยว่าตัวมันเนี่ย point หลักๆเลยคือการใช้ skill สองให้ถูกจังหวะแล้วก็เปิด ulti แล้วก็พ่นแค่ทีเดียวจริงๆมันก็แค่นั้นก็รู้เรื่องแล้วนะในช่วง late game นะเพราะ damage มันก็ค่อนข้างเชื่อถือได้นะฮะอาจจะไม่ได้แรงถึงขั้นเอาถึงตายแต่ก็เปลี่ยนเกมได้ระดับหนึ่งถ้าเกิดเขา stun แม่นๆดอยมองว่ามันมีผลมากๆนะสำหรับตัวของเปต้าเป็นจุดเด่นจุดหนึ่งเลยที่ทำให้ตัวเนี้ยมันแข็งแกร่งกว่า mage ตัวอื่นในช่วง late game นะแต่ว่าถ้าถามดอยมันก็จะมีข้อเสียที่ดอยบอกคือมันค่อนข้างอ่อนมากในช่วงต้นเกมนะทำให้ตัวของมันเนี่ยต้องรอ scaling นะในทีมที่โดนโถมหนักๆเนี่ยเปต้าอาจจะเล่นยากเกินไปนะแต่ในเกมที่มันรูปแบบทรงๆเนี่ยแล้วรอเวลาไปเรื่อยเนี่ยเปต้าถือเป็นตัวหนึ่งที่กันป้อมได้ดีแล้วก็เก่งมากๆช่วง late game นะครับประมาณนี้โอเคมาถึงช่วงสุดท้ายนะครับดอยก็จะสรุปให้ฟังว่าตัวไหนน่าแบนกันบ้างนะครับนะครับก็จะมีแวนนะครับอันนี้ถ้าเกิดปล่อยมาแล้วไม่ได้มีแผนรอแก้บอกเลยว่าเหนื่อยอาจจะจบบ้านสบายๆได้ตัวที่สองคือลูอี้ครับลูอี้เป็นตัวหนึ่งที่อันตรายมากๆนะถ้าเกิดยิ่ง rank สูงยิ่งน่าแบนนะครับไม่ควรปล่อยตัวที่สามนะครับก็คือตัวของมาจ้านะครับมาจ้าเนี่ยได้ทั้ง flex ได้หลายที่เลย offlane mid lane นะครับ carry เล่นได้หมดอันตรายเหมือนกันนะครับแก้ทางยากนะถึงมันจะมีตัวแก้บ้างแต่ก็แก้ยากนะครับตัวที่สี่นะครับก็คือตัวของตีมี่นะครับตีมี่อันนี้แก้ยากมากนะครับคือต้องบอกว่า skill ต่างๆมันก็ดีอยู่แล้วนะครับแต่ที่ passive มันก็ทำให้ทีมรวยเนี่ยก็น่ารำคาญไปอีกนะครับคือ skill ต่างๆของตีมี่มันน่ารำคาญไปหมดไม่ว่าจะทำให้เพื่อนรวย stun เยอะชุบเพื่อนได้คือ skill มันดีมากนะครับเพราะงั้นแบนตีมี่ชีวิตคุณก็จะดีขึ้นมากต่อมาคือตัวที่ห้านะครับก็คือตัวของเอนโซนะครับเอนโซเนี่ยยังคงเป็นโรมมิ่งที่น่ารำคาญอยู่ดีนะครับด้วยความที่ถ้าเกิดเราเจอคนเก่งๆ hook แม่นๆเนี่ยมันจะยิ่งกว่าแก๊กอีกนะมันคือมัน hook พลาดมันก็ยังโดดมาเกี่ยวแล้วก็ทุ่มได้อยู่ดีนะครับคือมันคือแก๊กที่อัปเกรดขึ้น อาจจะไม่มีท่าโดดสุดเทพเหมือนแก๊กแต่ว่าในเรื่องของความคล่องตัวหรือในเรื่องของการทำให้ศัตรูยืนยากเนี่ยตัวของเอนโซเนี่ยถือว่าทำได้ดีกว่าแก๊กเยอะมากนะครับก็เป็นตัวหนึ่งกับที่น่ารำคาญสุดๆนะใน meta นี้โอเคนะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับหกตัวมาแรงในวันนี้นะครับก็ถ้าเพื่อนมีความคิดเห็นอะไรก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้นะครับครับการเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยจะกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากตามด้วยครับวันนี้ผมก็แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกัน